หนึ่งนะครับ แล้วท่านตามตามอย่างที่ผมสอนนะฮะแล้วมาฝึกกันนะจะได้ทำเป็นนะครับ เพราะเดี๋ยววันหน้าท่านมีอุปกรณ์ไปจะได้ไม่ต้องมีคนมาสอนท่านแล้วท่านจะบอกทำไม่เป็นไม่ได้นะครับ มาเลยนะครับ ใครที่ที่อยู่ข้างนอกมานั่งฟังกันแป๊บหนึ่งนะแล้วฝึกกันนะครับ ฝึกกันนะครับ เดี๋ยว ของพี่ พี่ทิตาคมมากล้องอยู่ไหนอะเอามายัง
ก็นี่แหละ
อันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่า เดี๋ยวเอาเอาแจกให้เอาฝึกเนาะแล้วเดี๋ยวว่าคุณพี่เอากลับไปบ้านถ้าไม่ใช้ค่อยไปตัดรถออกเขาจะได้เป็นเนาะอ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวดูตัวอย่างผมนะครับ ว่าวิธีขึงลวดทำยังไง ผมจะทำให้ดูหนึ่งครั้ง แล้วดูตัวอย่างผมนะ ตึงกว่าได้แต่ห้ามหย่อน จำไว้นะครับ ตึงตึงกว่าได้แต่ห้ามหย่อนนะครับ ทางด้านนู้นนะใครที่อยากจะอบรมเข้ามาใกล้ๆนะครับท่านจะได้เป็นนะครับ ท่านจะได้เป็นนะครับแสดงมีหลายคนกลับไปบ้านแล้วเนาะ ก็เฉพาะคนที่เหลืออยู่ที่ถือว่าเอาจริงเนาะอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ
บางคนเขาก็กำลังกินข้าวอยู่จ้ะ
อ๋ออ๋อเขาเสร็จยังอ่ะเขาจะดูไหม
เขาก็นั่งกินอยู่บ่รู้คือกัน
เอาได้ยินไหมทางนู้นน่ะเสร็จหรือยังผมจะฝึกปฏิบัติแล้วมาดูเร็ว เดี๋ยวค่อยไปกินต่อก็ได้มาเร็ว มันเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาไง
กำลังจกกำลังจกกันอยู่เลย
อ่าลวดนะครับใช้ได้แค่เบอร์ยี่สิบสองกับยี่สิบสี่แต่ยี่สิบสองจะพอดี แต่ที่ผมใช้อยู่ในยี่สิบสี่อาจจะเล็กไปนิดนึงแต่ก็เป็นลวดที่มัดไก่ย่าง ท่านสามารถใช้ลวดสเตนเลสได้แล้วก็ลวดเอ็นได้แต่ถ้าลวดชุบอย่างเงี้ยมันสะดวกเราหาซื้อได้ถุงไอ้เนี่ยมัดหนึ่งเนี่ยประมาณยี่สิบบาทเอง นะครับซื้อได้เลยร้านที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างทุกร้านนะครับจำเป็นต้องใช้แล้วทุกครั้งที่มีการเก็บน้ำผึ้งต้องเปลี่ยนใหม่ ถ้ามันผุ นะจะเป็นต้องใช้แล้วจะขึงแค่สี่คอนในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบคอน นะครับจะมันทั้งหมดสิบคอน แล้วถ้าใครคิดตั้งใจจะฝึกจะทำนะรวมกลุ่มกันซื้อลังก็ได้สามคนต่อหนึ่งลังหรือท่านจะซื้อคนเดียวก็ได้แล้วอยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ยไม่เป็นไม่เข้าใจ พยายามปรึกษาพี่ชัยพักนะครับแกมีสถานที่ที่สามารถเอาผึ้งลงกล่องได้ทำงานกับแกนะผมฝากแกไว้ละแล้วรวมกลุ่มก็ให้โตที่จังหวัดสกลนครเอาให้เป็นให้เก่งเดี๋ยวปีหน้าจะสอนอ่ามันจะมาอ่าอ่าให้เกษตรจังหวัดจัดการประกวดน้ำผึ้งเหมือนจังหวัดเลย แล้วจะไปคุยกับมอให้ด้วยมออ่าราชภัฏที่สกลนครถ้าหากว่าน้องๆหรือว่าอาจารย์ในมอมาร่วมทำงานกับเราเดี๋ยวมันโตขึ้นไปเอง เราจะไม่ทำตามลำพังนะครับแล้วผมก็พยายามจะคุยกับทุกมหาลัย ที่มีผมมีโอกาสไปสอนตอนนั้นก็จะให้ผลักดันให้โตและเป็นวิชาทิ้งที่บรรจุลงนักน้องน้องนักศึกษาจะได้เรียนรู้การเลี้ยงผึ้งโพรงป่าที่ถูกต้องจะไม่สเปะสปะทำ จริงๆจังหวัดสกลเนี่ยมีสถานที่หลายๆอำเภอน่าเลี้ยงนะอย่างภูพานอย่างเงี้ย นั้นสมมุติว่าถ้าเราอยากทำจริงจังเราไม่มีสถานที่ แต่เราเอาความรู้ของเราไปสอนคนที่มีสถานที่พอเข้าใจเนาะแล้วไปเล่าให้เขาฟัง แล้วก็สั่งอุปกรณ์แล้วไปฝากเขาดูแล แต่เราให้ความรู้เขา เวลามีผลผลิตก็แบ่งกัน พอเข้าใจไหมอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกไม่มีไม่มีทำไม่ได้ เพราะผมไปสอนหลายที่แล้วเขารับฝากเลี้ยงผึ้งกันแล้ว นั้นสมมติถ้าเรามีทุนมีตังค์เราบอกเอออาจารย์ผมอยากจะมีผึ้งสักสามรังก็สั่งรังไปลงตรงนั้นเลยก็คุยกันในไลน์แล้วอยู่ในกลุ่มเพราะผมมีกลุ่มต่างๆ เยอะ ใครอยากจะไปฝากเลี้ยงที่เลยใครอยากจะฝากฝากเลี้ยงที่ยโสธรฝากเลี้ยงที่จังหวัดไหนแจ้งมา ถ้ามีจังหวัดนั้นที่ผมไปสอนแล้ว ท่านสามารถให้เขารับฝากเลี้ยงได้ แล้วให้ข้อมูลผ่านไลน์แล้วท่านสามารถไปเก็บน้ำผึ้งกับเขาได้ถึงเวลาที่เก็บน้ำผึ้งแล้วเวลาการแยกพันธุ์ขาย ก็จะให้แจ้งกันว่าพันธุ์ที่ท่านได้ย้ายลงกล่องเลี้ยงเนี่ยสามารถแยกกันขายได้แล้ว ก็จะมีรายได้ทั้งการขายพันธุ์ผึ้งและเก็บน้ำผึ้ง ไม่จำเป็นต้องทำเองแต่เราต้องมีความรู้ ไม่ใช่สั่งรังไปแล้วไม่รู้อะไรเลยไม่ได้ ผมไม่ได้สอนท่านจนวันตาย ผมหรือท่านอาจจะจากกันไปก่อนนั้นท่านต้องมีความรู้จากผม ถึงต้องอยู่ในกลุ่มไลน์บางคนเข้ามาในกลุ่มไลน์สองสามเดือนก็ไป มันคงมีอะที่เนรมิตเป็นในภายในเดือนสองเดือนมันไม่มีหรอกในโลกนี้ คุณต้องค่อยๆเรียนค่อยๆศึกษาแล้วคุณอยู่ในกลุ่มไลน์ไป แล้วถ้าใครอยู่ในกลุ่มไลน์ผมขออย่างนึงห้ามส่งสวัสดี ผมรับเยอะมากทุกวัน ผมมีคนห้าพันเนี่ยคุณว่าเขาส่งผมเยอะไหมแล้วผมก็ว่าใครไม่ได้ด้วย ผมก็พอตอนเย็นๆผมก็กดปุ๊บอ่านแล้วทีเดียวเลย เขาก็ส่งมาใหม่ทุกวันก็อาจารย์อ่านไง ตอนเย็นมากดอ่านแล้ว จริงๆผมไม่อ่านหรอกเยอะ และในกลุ่มไลน์ผึ้งเนี่ยชอบส่งกันจริงสวัสดีทุกวันน่ะ คือคนที่ส่งสวัสดีสังเกตได้เลยอายุประมาณห้าหกสิบขึ้นวัยรุ่นไม่ส่งหรอกจริง แล้วผมห้าสิบเจ็ดผมยังไม่ส่งใครเลย
สวัสดีวันจันทร์นะบอก
เออ มีอยู่คนหนึ่งอยู่กลุ่มกลุ่มนครสวรรค์กลุ่มนครสวรรค์มีร้อยสามสิบกว่าคนนะ พี่ไพเราะส่งทุกวันโอ้พี่เขาไม่ส่งกันแล้ว ไม่เป็นไรอาจารย์ส่งอวยพรเรื่องพระเอออ่ะไปไปปวดหัว คนอื่นก็แซวพี่ส่งสวัสดีอีกแล้วคนอื่นเขาไม่ส่งกันคือถ้าเรามีในกลุ่มร้อยคนเนี่ย คุณคิดตามนะถ้าทุกคนส่งสวัสดีคนละประโยคเท่านั้นแหละคุณว่าร้อยคนคุณว่ารันไปเท่าไหร่แล้วพอเราให้ข้อมูลอะไรไปเดี๋ยวไอ้คนนั้นมาสวัสดีไอ้ข้อมูลนั้นก็หายจากกลุ่มไปใช่ปะก็ต้องไปกดดูก็ไม่ทันแล้วไงนั้นพยายามอย่าส่งนะครับเอาไว้เรียนรู้เรื่องผึ้งถ้าผมโพสต์อะไรลงไปแล้วถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ท่านกดบันทึกโน้ตไว้บางคนก็อ่านอย่างเดียวไม่บันทึกโน้ตไอ้พวกที่มาทีหลังก็ไม่ได้เปิดดู นั้นถ้าเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันเหมือนเราอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเราต้องช่วยกันดูแล เดี๋ยวนี้มันมีพวกลบกลุ่มในไลน์เก่งมากเลยนะผมต้องคอยดูใครเข้ามาแปลกๆความเช็คออกอ่ะพอมันเข้ามาปุ๊บมันตั้งใจลบปั๊บพอดีมันลบเกลี้ยงเลย คุณรู้ว่าร้อยคนหายไปพริบตาเลยกลุ่มหายไปเลยนะมันสนุกของมันน่ะ เออตอนนี้ผมมีกลุ่มที่ผมดูแลอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณร้อยกว่ากลุ่ม เฉพาะกลุ่มผึ้งนี่ประมาณสามสิบสี่สิบคนสามสิบสี่สิบกลุ่มนอกนั้นก็กลุ่มสารพัดอีกแล้วยิ่งไปอบรมไอ้อะไรนะโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขอำเภอ ของกรมพัฒนาชุมชนกรมปกครองแล้วก็กระทรวงมหาดไทยอบรมมาสี่ห้าวันให้ใบประกาศมาแผ่นหนึ่งแล้วต้องทำงานกับนายอำเภอ ทั้งอำเภอมีผมและมีนายอำเภอรวมกันหมดสิบคนแต่ผมมาเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงเขาเลยผมลงโปรโมทกันเขาไปทำอะไรบ้างเขา ว่าผมสอนเขา เขาก็เลยเริ่มปลุกระดมแล้วจะให้ทั้งอำเภอดอนตูมเลี้ยงผึ้งแต่ไปคุยเกษตรอำเภอเกษตรอำเภอเขาพูดว่าไงรู้ป่ะผมเลยไม่อยากคุย อาจารย์ริทัศน์ทำธุรกิจมาขายลังผมบอกหยุดเลย คุณรู้ได้ไงผมขายลัง ผมไม่เคยพูดขายนะแต่ผมบอกนี่คืออุปกรณ์สอนให้ความรู้ ผมไปสอนหลายจังหวัดชอบว่าผมไปขายลัง ผมวันหลังถ้าผมพูดตรงๆผมว่า คุณไม่ต้องทำงานแล้ว คุณก็ขายแรงงาน จริงไหม อ่ะไปเกษตรอำเภอคิดว่าเงินเดือนเท่าไหร่ สามหมื่นแล้วคุณไม่ขายแรงงานเหรอถ้าคุณว่าผมขายลังแล้วถ้าคุณไม่ให้ผมขายอะไรเลยผมจะมีปัญญาเดินทางมาสอนไหม ผมไม่ได้ให้ราชการผมไม่มีเงินเดือนกิน รถผมซ่อมทิ้งสองสามหมื่นนะแล้วถ้าผมไม่มีกำไรบ้างอะไรบ้างผมจะอยู่ได้ยังไง เฮ้ยคุณจะเอาความรู้จากเขาแล้วคุณไม่ให้เขามีรายได้กลับไปบ้านบ้าง จะทำงานด้วยกันเลยผมพูดตรงๆพวกนี้มันมีแฝงอยู่ไงเห็นใครทำอะไรหน่อยขายของขายของอย่างนี้มีนะผมลงลงไปใน ในเฟซตอนนี้มีคนดูมาร่วม ร่วมสองแสนห้าหมื่นคนไปกดดูได้เดี๋ยวผมลงมาดู มีคนมาทัก ลังหนึ่งสามพัน ร้อยลังสามแสน พันลังสามล้านรวยตายผมก็พิมพ์ตอบไปเลย น้องน้องไม่ต้องซื้ออะไรกินเลยในชีวิต ถ้าน้องไปซื้อน้ำ น้ำมันพืชขวดหนึ่งขวดละสามสิบสี่สิบถ้าเขาซื้อรวยถ้าน้องซื้อรถคันหนึ่งสามสี่แสนถ้าเป็นน้องไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้ออะไรเลย คือถ้าทุกอย่างที่เขามีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันถ้าคุณมองว่าคนอื่นจะรวยคุณต้องไม่ซื้ออะไรแล้วคุณก็ไม่ต้องขายอะไรเพราะเดี๋ยวคุณจะรวย คือคนที่มันมีสมองแบบคิดลบๆแบบมันก็จะคิดลบไปตลอดไงถูกไหม คุณอย่าลืมนะธุรกิจมันโตได้คุณต้องมีการเคลื่อนสินค้าจากอีกที่ไปอีกที่และมีการแลกเปลี่ยนเงินตราจากอีกที่ไปอีกที่ไม่ใช่ไปห่วงว่าจะมาขายอะไรอ่ะ แล้วถ้าเขาไม่ได้ขายอะไรเขาอยู่ได้ไหมอ่ะพวกเราเนี่ยถ้าเราผลิตอะไรมาแล้วเราขายไม่ได้เราอยู่ได้ไหม ไม่มีทางแล้วถ้ามีไอ้คนแบบนี้เราทำไง พี่จะขายนะพี่จะขายนะเดี๋ยวพี่รวย อยู่ได้ยังไง เพราะชีวิตมันไม่เคยมีอะไรให้ใครมันจะจะเอาอย่างเดียวไง งั้นการเป็นรัษฎรเป็นชาวบ้านอ่ะอย่าไปขอเป็นผู้ให้บ้าง
มันอยู่ได้อาจารย์แต่ไม่ต้องมาอยู่เขา
จริง อย่าไปอยู่เขาใช่ไหมเออ ผมขอว่าหน่อยเถอะอ่ะมาต่อมาต่อนะครับเดี๋ยวไม่จบเนาะ
อยู่เขา
ความในใจเนาะ ไอ้ไอ้นิ้วอาจารย์เบอร์อะไรครับนี่
อะไรฮะ
เบอร์ยี่สิบสองใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้นี่ยี่สิบสี่
หรือว่า ยี่สิบสี่
มันจะถ้ายี่สิบสองมันจะเล็กคือจริงๆมันไม่เป็นเบอร์คี่เป็นเบอร์คู่ไง
ครับ
มีสิบแปดอ่ามีสิบหกสิบแปดยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบสองและยี่สิบสี่และยี่สิบสองเนี่ยใช้พอดีครับพอดีนะครับ ก็เริ่มจากการนะครับ เดี๋ยวเวลาจะจะดึงรถช่วยช่วยกันนะอย่าอย่าให้มัน
เรามี
อย่าให้มันหลุดนะอย่าให้มันยุ่งเพราะมันเส้นเล็กมันจะยุ่งง่ายครับ
ผู้ ถ่ายวิดีโอไว้ลงกลุ่มอยู่หรอก ไล่ตายายจัดการบริหารรถเจ้าขุนใหญ่อยู่เนี่ย
ใน YouTube อาจารย์ได้ลงไว้หรือเปล่าครับ
เออ มีครับผมมีประมาณมีครับ
วิธีการทำ ผมจะไปเปิดดู
เปิดดูได้เลยครับคุณพี่เข้ากลุ่มไปยัง
เข้าแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวผมส่งให้ดูในกลุ่มนะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะ จะให้ดูคลิปต่างๆที่ผมไปสอนมาด้วยครับถ้าใครเข้ากลุ่มแล้วตอนเย็นจะผมเปิดให้ดูนะประมาณสักทุ่มหนึ่งนะวิธีนะครับ อ่าเราเริ่มจากการร้อยอย่างนี้ก่อนดูตัวอย่างเนาะทีเดียวเลยครับจะได้เป็นเนาะร้อยอย่างนี้เนาะแล้วก็มัดนะครับมัดอย่างนี้นะครับมัดอย่างนี้มัดอย่างนี้เนาะ ไม่ต้องต้องต้องไม่ไม่จำเป็นต้องทำตึงนะมัดอย่างนี้เนาะแล้วก็พันไว้ก่อนพันไว้อย่างนี้เนาะพันอย่างนี้นะครับคร่าวๆแต่ว่าให้มันอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วดูนะครับเราก็ดึงมาหารูฝั่งนี้อย่างนี้เนาะเป็นรูนี้ฝั่งนี้เป็นรูเนาะเสร็จแล้วก็ไฟอย่างนี้นะครับดูนะครับอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้อย่างนี้นะครับอย่างนี้ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟไปนะครับมันจะมีรูทั้งสองฝั่งอย่างนี้เดี๋ยวก็ร้อยทีเดียวนี่คือคำเราเราเราทำการวัดก่อนนะครับวัดก่อนอย่างนี้นะ เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วเราก็ผ่าแล้วก็เผื่อไว้แล้วก็ตัดนะครับ อ่า ตัดนะครับเดี๋ยวใส่เลยนะครับใส่แล้วเดี๋ยวทำให้ตึงมันมีวิธีนะครับ แย่ไปอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใครจะทำก็เป็นคนตัดลวดคนหนึ่งก็ได้แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆนะครับมีไม้คอนเยอะอยู่ฝึกกันไปเลยฮะ เดี๋ยวเราเอาเท่าที่เราใช้ได้ที่เหลือเราก็ตัดออกแต่ไม่เป็นไรแกะไว้นะครับ
ไปฝึกกับเขา
อย่าพึ่งนะดูผมก่อนนะเจเจนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นเดี๋ยวจำไม่ได้ อย่างนี้นะเสร็จแล้วดูนะร้อยอย่างนี้นะครับต้องทำนะครับ เพราะว่าเวลาเราจำหน่ายลังมาเนี่ยเราจะไม่มีไม่มีลวดมาให้นะครับท่านต้องซื้อลวดมาขึงเองจะได้เป็นนะ จะไปซื้อลวดเอ็นก็ได้หรือลวดสแตนเลสก็ได้นะครับ
ขนาดยี่สิบสองพอดี
อ่ายี่สิบสองครับยี่สิบสองที่ยี่สิบสี่เล็กไปนิดเนี่ยที่จะใช้อยู่ยี่สิบสี่ยี่สิบสองจะพอดี แต่บางที่มันก็ไม่มีมีแต่เส้นใหญ่ๆถ้าตรงไหนที่มันขายไก่ย่างเยอะมันจะมีขาย เพราะมันเอามาไว้มัดได้ไง ตึงกว่าผมได้นะครับแต่ห้ามหย่อนกว่าเสร็จแล้วเป็นไรเรียบร้อยเนาะเป็นแบบนี้แล้วเนาะเสร็จแล้วท่านเอาเข้าเอวนะครับใครที่มีหน้าท้องจะดีมากนะครับ ดูนะดูนะวิธีนะครับอย่างนี้นะแล้วเอามือนี้นะมือขวาเนี่ยกดอันนี้เข้าตัวเราแล้วตัวนี้ดึงขึ้น นะครับห้ามใช้ครีมนะเดี๋ยวมันขาดนะครับหนึ่งสองสามอันนี้กดเข้าตัวเรานะผลักมางี้อึ๊บแล้วนี่ดึงขึ้นหนึ่งสองอึ๊บ เสร็จแล้วมัดมาที่พี่ตัวไม้อย่างนี้นะฮะแล้วเอานิ้วโป้งกด กดไว้อย่างนี้นะกดไว้เห็นไหมกดไว้อย่างนี้เนาะแล้วเอานิ้วโป้งให้ดีดีนี้ ให้มันดังเหมือนเสียงพิณเห็นไหม อย่างนี้เนาะเสร็จแล้วท่านก็มัดนะครับดึงให้เหมือนเสียงพิณแล้วมัดเลยมัดให้ตึงนะอย่าอันนี้โป้ต้องกดไว้ห้ามปล่อยนะปล่อยแล้วเดี๋ยวมันหย่อนมัดไว้ทำอย่างนี้ อย่างนี้นะอย่างนี้เนาะ จะสองรอบหรือสามรอบก็ได้แล้วแต่ลวดที่ท่านเอาไว้นะครับเสร็จแล้วก็มัดนี่เลยมัดเลยอย่างนี้นะฮะมัดเห็นไหมครับมัดอย่างนี้เนาะนี่ดูนะเห็นไหมเนาะนี่เนาะ มัดอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วเหลือเศษเนี่ยเราตัดออกเสร็จแล้วมาดีดดู ยังใช้ได้เสร็จแล้วมาว่าทางนี้ตอนแรกอันนี้ยังไม่ตึงเนี่ยมากลับทางนี้แกะอันนี้ก่อนนะครับแกะออกก่อนแล้วก็ดึงดังนี้ ทำแบบนี้เองนะครับง่ายๆไม่ยากเลยนะครับไม่ต้องไปเอาครีมดึงบางคนโอ้โหแรงมากบางคนดึงขาดนะผมเก่งจริงๆอย่างนี้หนึ่งสองอึ๊บ อ่าดึงขึ้นไปแล้วเอามือกดไว้นิ้วโป้งกดแล้วดีด อ่าใช้ได้แล้วก็มัดเลยนะครับ พอมันตึงมือแล้วเราก็มัดเลยนะครับ
สายกลางจะตึงไหมครับ
ตึงครับตึงครับสายกลางใช้ได้แล้ว
เสร็จแล้ว เป็น
นะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะเอาครีมตัดออกเลยครีมตัดเลยนะครับครีมตัดเลยนะครับ เก็บงานเลยนะครับจะได้ง่ายนะครับ อืมโอเคเป็น อ่าพอได้เนอะพอได้เนอะตึงกว่าผมได้นะครับ แต่อย่าหย่อนกว่านะครับอ่าเริ่มตัดลวดนะครับ แล้วก็เอาไม้คอนนะครับ นี่ครับ ที่วางไว้ได้ให้ฝึกได้หมดเลยครับ เดี๋ยวถ้าเอาไปแล้วไม่ได้ใช้ค่อยเอาออกนะครับ อ่ะมาร่วมกันสองคนตัวหนึ่งอันก็ได้มาฝึกกันนะครับมา เดี๋ยวมันมีอยู่หลายอันนะครับ
อันนี้บางอันก็ไม้คอนเราเด้อ
อ่ะหยิบเอาไม้คอนในนี้วันนี้มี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 ในนี้มีไม้คอนหลายอันอยู่นี่มีสิบอัน
เดี๋ยวให้เบิ่งนำแน่
ฮะ
ยกยกฝาขึ้นเลย
ในนี้ก็มียกฝา
ยกฝาขึ้นเลยครับ ยกฝาขึ้นอ่ะ
เอาความไปฝึก
ฝึกการฝึกกันเนอะจะได้เป็นเนอะ
ค่ะ
สองคนต่อหนึ่งอันหรือสามคนต่อหนึ่งอันก็ได้นะครับ
อ๋อคุณพี่กับหนูเนี่ยค่ะ
มา
เสร็จแล้ว
บ่ได้เบิ่งได้ว่าหั่น
เจอยังไม้คอน
อ๋อ
สิเป็นผู้เฮ็ดเอาลวด
ดึงเข้าไปเลยครับดึงเข้าไปเลย
เอ้า
ออกให้
เอาไปแจกเพื่อนๆนะครับ
ระวังลวด
ว่าเรามาช่วยกันดูก็ได้ช่วยกันทำ
เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตัวอย่างของผมนี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเอาลวดไว้ให้
ตึงกว่าผมได้แต่อย่าหย่อนกว่านะครับ
ไปเอาที่หนีบเรามาก็ได้ที่ตัดลวดเราจะได้ไม่ต้องยก
นั่นเด้
อันนี้คือตัว
เอาออกมา เอาออกมาเลย
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วัดลวดคนหนึ่งก็ได้ใครเป็นคนวัดลวดก่อน
เอาอันนี้ลง
วัดลวดแล้วส่งให้เพื่อนๆเลยดูนะครับ ดูดูดู
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะ
เอาลวดมา
กำลังแกะลวดลวด
ตั้งแกะ
เอาเอา
เอาเอาเข้าไปทำไมเอาไปเอามาให้ข่อยข่อยถ่ายวิดีโอ
ทั้งข้างนี้บอกเมื่อกี้เนี่ย
คืออะไร
เห็นบอก
กักขังนางพญาที่เราจับนางพญา
พื้นออกสักก้อนเป็นหยังเดี๋ยวพื้นออกก้อนเป็นหยังนี่
พยามาขังไว้
ค่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพื้นออกก้อน
เอ้าใครจะฝึกมาไม้คอนเด้อไม้คอนยังมีเยอะแยะเนี่ยมาดิไม่ทำจะเป็นเหรอ
ดึงเป็น
มาเลย
นี่เบิ่งตัวอย่างนี่
มาเลยครับ
เบิ่งตัวอย่างแล้วนี่
ใช่ล่ะ
สองสองคนต่อหนึ่งอันก็ได้นะครับ ฝึกเลยนะครับ
เอาเสียบเข้าไปโลด
แล้วเดี๋ยวมาดูตัวอย่างของผมนะครับ ว่ามันตึงเท่าผมไหมถ้าตึงไม่เท่า
อ๋อเขา เขาเสียบมาทางนี้แล้วก็ร้อยมาทางนี้
ไม่ได้นะครับตึงกว่าได้แต่อย่าหย่อนกว่านะครับ เนี่ยเอาไปขึงนะครับ
ฮะ
ตัดสะก้อนบัดนี้ตัดลวดสะก้อน ตัดซะนี่
มีครีมตัดบ่ครีม
ตัดให้หมู่
เนี่ยว่า
นะตัด
มาทางนี้ก่อน
ตัด
เอาตามนี้เลย
โอ้ย คือ คือบ่ตัดเองโลดข่อยถือนี่อยู่
แล้วใคร
แล้วมาเข้าทางนี้
ยับเข้าไปเออเอาปาดบัดนี้
ใครที่ยังไม่ add เข้ากลุ่มไลน์นะครับ
เอา
นะครับ ขอ add เข้ากลุ่มไลน์ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวท่านจะไม่ได้รับความรู้เพิ่มนะ
วาดไว้
เอาบัดนี้
ครับ
เออเอาตัดไว้เอาตัดแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาได้จากกันเนาะ
มันหลายไปบอกเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนี่ละเอาเริ่มแย่แล้วบัดเนี่ย เอา
มาเอามาลวดเอาลวดมาพี่
เอา เอาเดี๋ยวเรา
เอาลวดไปให้พ่อใหญ่เลา
อย่าอย่าอย่าเพิ่งพันก็ได้พัน
ได้ครับได้ครับ
คือยุงแล้วนี่
ว่าแต่มัน
เออ
มันมีหัวโลด
มัน
อันนี้ผูกด้วยสังกะสีทำไม
แล้ว หัวนี่ก็มี
เราให้อาจารย์
โอ้บ่แม่น
อ๋อไม่ให้แสงเข้า
ดู
บ่แม่น
เอาตัวนี้ก่อนนะ
อ๋อ
เราไม่เข้าริมถ้าเข้าริมพึ่งไม่อยู่
เอาไปทางนี้
ถ้าเข้าริมปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีกลิ่นเคมีเนื้อไม้
ใส่ละขี้มาให้
ห้ามเข้า
ยืมมาให้แน่
เราต้องใช้สังกะสีปิดทั้งข้างนอกข้างใน
ครีมตัดน่ะครีมตัดลวด
ฝั่งหนึ่งฝั่งใดก็ได้
มามาทางนี้
เขาเอาไปแล้ว
เฮียแล้วบ่
เอาครีมครีมใครเสร็จแล้วตัด
มาทางนี้
เออขอตัดหน่อย
เลย ครีมครับ
เออไปทางนี้
เนี่ยฝาทุกอันแล้วข้างเพิ่มเนี่ยถ้าเราเย็บข้างในข้างนอกไม่ต้องเย็บ
นี้
ถ้าเย็บข้างนอกไม่ต้องเย็บข้างในนะครับ
อ่าแล้วก็มาทางนี้
นะ อย่างรังเนี้ยมันเป็นรังที่เพิ่งเคยอยู่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ง่ายเนี่ยรอยเพิ่งเคยอยู่แล้ว
อ้อมมาตรงนี้
จับหมดแน่เลย
อ่าเรียบร้อยของเราเขาตัด
ใครที่
ฮะ
เอามาเบิ่ง
ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์นะครับ
เดี๋ยวให้น้ำกันกันเลย
ท่านแอดเข้ากลุ่มไลน์ด้วยนะครับเดี๋ยวท่านออกไปแล้วก็จะลืม
เดี๋ยวเขา พอเขาเฮ็ดแล้วเจ้าก็แกะออกแล้วลองเฮ็ด
โอ
นะครับ
เอง
้เฮ็ดจังซี่เนาะนี่เนาะ
เออแล้วก็
เออ
มันเจาะหูเฮ้ย
เออ
ก็ต้องปิดแล้วนี่ไง
บ่แม่นโอ้ย
เออเอาให้ตึงเลยเด้อ
บัดนี้ก็ ยกเข้านี่แล้วก็เอาให้
ต้องปิด เดี๋ยวเข้า
โอ
ตึงเอาอัน
ริมไม่ได้ แต่ทั่วไปที่เขา
้
เวียมาแล้วเอาอันนั้น
ทำเขาไปทำเข้าริม
อันนี้ตัดยาวไปเด้อเนี่ย
แล้วก็เข้าริมเนี่ย
เออจัด
เออ
ผึ้ง
ยาวไว้
จัดยาว
ไม่เข้ามีปัญหา
ซื่อๆเฮาบ่ได้อันนั้น
ไม้พวกนี้คุณไม่มีสิทธิ์ไปซ้อไปอะไรคุณตัดตัดเลยเก่ายังไงเก่าอย่างนั้นเครื่องขี้กงขี้ไก่ช่างมัน
โอ้แสดงว่ามันมันมี มันเจาะหูใส่กลางพี่
ว่า
เราแปรง
อ๋อแม่นเลย
ตัดออกก่อนเนาะ
ขัดเอาอย่าไปล้าง มันมีรายละเอียดหมดนะครับ
มันยาวไปมาตัดออกก่อน
ตัดเอาจักหน่อยก็ได้เออเออซ้ำนั่นล่ะ
ไม่เกี่ยวครับขอให้เป็นไม้เก่าระดับสิบยี่สิบปีขึ้นไปแล้วยิ่งเป็นไม้ไม้ที่บ้านหลังนั้นเคยมีปลวก
เดี๋ยวเฮ็ดแล้วก็ให้พ่อใหญ่ ให้เราเฮ็ด
มัดไว้หม้องเดียวเนาะ
ขึ้นยิ่งดีมากเอามาทำดีมาก อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเอาไม้ใหม่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่ามันเกี่ยวเอามันมีหูพร้อม
ไม้คอนไม้คอนเนี่ยไม่เท่าไหร่นะตัวรังนะตัว
มันมีหูมีอยู่
เออโอ้มัน
รังสำคัญ
อาจารย์บอกตึงกว่าอาจารย์
เฮ็ดคักอีหลีนี่
เป็นเฮ็ดคัก
ได้
ข้อยเอาไม้ไผ่เฮ็ดเด้เนาะอันนี้
คุณตาสิเอาลวดบ่ เอาลวด
ลวดอยู่พุ่น
ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบยุ้งข้าวเก่าๆนะที่ทำมาสี่ห้าสิบปี
ลวดอยู่พุ่น
เอาผู้ใดสิเอาแนว
แล้วอ่ะแล้วยุ้งข้าวมี
โอ
ตัด
ปลวกเปิดกินเนาะ
้
ไปเอา
แล้วไม่เคยอยู่เนี่ยเราลื้อมาทำรังได้
ลวดอยู่พุ่นกับแนวตัดอยู่พุ่น
แต่ว่านี่เราไม่ใช่แค่รังไม้อย่างเดียวนะเราต้องอบฝังกลิ่นผึ้งไปด้วยนะมันถึงจะอยู่
ค้อนหนึ่งน่ะใส่สามเส้นหนึ่งเนาะ ค้อนนี่ใส่สามเส้นหนึ่ง
ไอ้คนทั่วไปที่เขาซื้อรังทั่วไปมันเขาไม่ได้อบ
ตัดสั้นไปเหรอ
อัดคางนี่สั่นไปนี่
ฝังกลิ่น
บ่คือเฮาคือบ่มัดตัวนี้ละเข่งเลยบ่ได้
ก็ก็ในหนึ่งรังเนี่ยในหนึ่งรัง
เจ้าคือบ่ปิงปิงก่อน
ปิงปิง
เนี่ยเราจะมีของมัดให้ครบมีเป็น
เอาตึงกว่านี้แน่มันอ่อนนี่เห็นบ่มันย่อนนี่เอาตึงตึงหน่อย
ก็เอาไม้คอนออก ก็เปิดฝาด้านหน้าแล้วก็ฉีดฟีโร
อันนี้มัน
มีหน้า
โมนเข้าไป
สั่น
ท้องไหม
สั่นบ่ดึง
ใครอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับเดี๋ยวผมใช้ข้อมูลทุกอย่างการกรีดการล่อมีอยู่ใน
เอาไม้บ่ล่ะตัดเอาตัดเอาลวดไม้บ่ล่ะลอยไม้
เออตามใจก็ไปเบิ่งเอา
กลุ่มไลน์นะครับ ขอให้ทุกคนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์เข้ากลุ่มไลน์นะผมจะให้ความ
ตัดเอาไม้ก็ได้
เดี๋ยวไอ้วาดเฮ็ดนี่แล้วแล้ว
รู้เพิ่มในกลุ่มไลน์นะครับ
เออ
พอบ่ตาถึงตาผู้ใหญ่นี่เราก็ตัดเอาใหม่เอา
ตัดเอาไม้เนาะอันนี้เจ้าวัดแล้วบ่เนี่ย
ยังยัง
บ่ได้ว่า
เจ้าวัด
มันน้อยเด้อันนี้มันน้อยมันสั้น
ใด มันสั่นอันนี้นะพูดนะม่วนบักไง
ปิงปิงยังอ่ะ
มือเน้นไว้เออได้อยู่ดอก
เอานิ้วโป้งกดไว้
มีมีรูหมดทุกอัน ใครที่มีความประสงค์อยากจะสั่งลังเอามาฝึกล่อแจ้งผมได้นะครับ
อ่าถามอาจารย์นะ
เบิ่งกันนะ
ผมจะให้เลขที่บัญชีโอนตังให้ผมนะ
เออเออ
ถามอาจารย์ดิ
และจะส่งลังถึงบ้านท่านภายในสามวัน
ตาม
นะครับ
อ่ะอ่า
เวลาเฮาเอา น้ำหัวมันออกแล้วนี่ ห้างเป่ามันเฮามาใส่เฮาใส่แบบ
อ่าได้ได้ได้โอเคผ่านผ่านตัดตัดตัดหัวแล้ว
โอ โอเคเอาตัดตัดเอาไปให้พ่อใหญ่
ไป
ขั้นตอนต่อไปบ่ครับ
ต่อไป
เวลาเฮาห้างมันใส่เฮาใส่
อ๋อ
ฮะจ้า
ว่า
เออคุณตาเขาทั้งนี้ล่ะ
ต้องไปล่อเอาแล้วไปหาจับแล้วก็รอคนที่จับแล้วมาแยก
อ่าเขาทั้งนี้เรามานี่
อนาคตได้แน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวไม้คอนเนี่ยพอเราขึงกันเสร็จแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะสอนการแยกรังผึ้งให้เดี๋ยวเราจะเอาผึ้งมาตรงนี้นะครับ
แล้วก็โผล่มานี่โผล่มานี่ เขาหูนี่
เดี๋ยวเรายกผึ้งมาทำตรงนี้นะครับจะได้เป็นนะครับ
บ่ต้องเอาออกก็ได้
ไม่ต้องห่วงวันนี้ท่านทำเป็นหมดนะครับ
เอา
โอ้มีอยู่
เอาออกแล้วให้เจ้าลอง
ใครที่ไม่รู้วิธีการขึงลวดทำซะเลยนะครับจะได้เป็น
เพิ่นมีอยู่ เอาไว้ เออ มาทางนี้มันนี่
แต่ใครที่คิดว่าตัวเองจะมีความพร้อมสามารถสั่งรังอุปกรณ์มาฝึกล่อผึ้งหรือฝึกจับผึ้งก่อน
อืม
ยินดีนะครับใครที่ อยากมีกล่องพร้อมผึ้งให้ติดต่อกับพี่ชัยพัฒน์นะครับ แกมีผึ้งอยู่แถวๆอะไรนะอะไรอำเภออะไรไม่เยอะแยะอยู่
อันนี้เขาเอาไว้ให้หมุนน้ำอะนะคุณ
ครับ <laughs> อ่าคือถ้าอยากได้รังพร้อมผึ้งก็ต้องสั่งรังก่อนแล้วหาผึ้งใส่แล้วค่อยเอาไป จู่ๆจะเอารังพร้อมผึ้งมาได้ไง มันก็ต้องมีรังแล้วถึงจะมีผึ้งใส่ ถูกไหมฮะเราต้องมีรังก่อนแล้วค่อยมาว่ากันจากผึ้งจากไหนอ่ะ
พอพอตัด อืม
อันนี้คล้องไว้ก่อนแม่นบ่
เรามัดไว้ก่อน
อืม
เออ
ก็รังเท่านี้หมด
เอาจัดบัดนี้เอาเจ้าดึง
ท่านกองคุณคุณครูแล้วสิ
คุณ คุณพี่ดึง
เนาะ
add ไลน์เจ้าเด้อเราลืมไปว่าเราว่า
บอก เราบอกข่อยบอกเออเดี๋ยวข่อย add ไลน์จากเบอร์โทรเรา เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วเราเจ้าได้เบอร์โทรเพิ่นเราบอก
เออข่อยได้เบอร์โทรส่วนตัวเราแล้ว
แต่ต้องตึงได้บัดนี้
ผมเลยเพิ่นบอกว่า
เอาดึงก็ตึงตึงขึ้นมาตึง
เอาใส่ท้องไหม
มา
ดึงสักคนเอา
อ่า
เอาใส่ท้องเอาใส่ท้องเจ้า
ดึง ใส่ท้อง
ชมรมนะ
เออ
ได้ได้ได้เดี๋ยวข่อยเฮ็ด
คุณตาใส่ท้องเออ
ดีดตึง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 บัดนี้
ชื่อสมพรเด้อ
เอานิ้วโป้กดไว้ เอาดึงอีกคุณตาคุณตาดึงอีก
ดึงดึงก่อนครับต้องต้องต้องดึงตึงครับ ดึงก่อน
ตึงตึงก่อนมันบ่ตึง
ดึงดึงเส้นดึงตึงก่อน
ตึงตึงยางวัด
ดึงเอามือกดหนีบไปสักก่อน
ดึงแล้ว
อ่าคุณตาเอามือกดไว้นิ้วโป้
พอพอมานี้เราเราเอาที่โป้ โป้หนีไป
นี่นิ้วโป้คุณตา
จองห้างเผิงไว้เด้อ
โอ้
เวลาเขาสิแยก
ทั้งนี้จะสั่นโพดบ่
เออแล้วแล้วแล้วจังแล้วจังแก้เฮ็ดใหม่ทั้งนั้น
เขาก็สิเอาเรามาซอยเรียนรู้แยกเขาก็สิแยกได้แยก
พอไปเนี่ยม้วน ม้วนจักอัน
ม่วนอันนี้ม่วน
เพิงเนาะ
ม้วนม้วน
ทั้งนี้
เออแล้วเขาก็แบ่งเพิงกันไปโลด
พันพันพันเส้นเนี่ย
เออ
ของไผอมเออ
เดี๋ยวสิเชิญอาจารย์เชิญเขานี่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 
แม่นเชิญอาจารย์ชัยภาคเออเออ
พัดนี่
เชิญอาจารย์ชัยภาคมาพวกเจ้าก็เอาทั้งเพิงเปล่าเจ้ามาแล้วมาเอาเพิงไปใส่โลด
อ่า
ได้อยู่เนาะเนี่ย
มันก็สิได้ไปได้บ่ต้องไปซื้อเพิงเล่า
เออแม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
เขาก็เอาจากนี้ไปโหลดบ่ไป
เดี๋ยวเขาจังเอาไปหาอาจารย์เบิ่งเขาจังตัดก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียก
พอเขาก็สิได้เรียนรู้วิธีการแยก
เออเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งจังตัด ของวัดได้แล้วใช่ไหม
ไปพร้อมกัน
เอาตึงตามคุณลุงน่ะตึงแล้วเอาก้าว่าตึง
เออคุณตาคุณตาดึงตึงๆอย่าพึ่งพันคุณตา
อย่าพึ่งพานดึงก่อนตา
เออ
ดึงดึงนิ้วโป้กดแล้วก็ดีดด้วยบัดนี้
แล้วต้องเอามือนี่ดันดันดันไม้มาด้วย
เออ
ดันไม้เข้าไปในโตเจ้าละดึงอันนั้นออกมาตาดันนี่เข้าไปละดึงอัน
มา เออนี่ดีตึงแล้ว
ตึงแล้วบัดนี้เอาตึงแล้วกดหนีบไว้
นี้ออกมา
เออนี่กดเอานิ้วโป้กดตรงนี้ไว้คุณตา
เออ ตาถ้ามันยากก็ให้หลานเฮ็ดให้ซะซะ
<laughs> เดี๋ยวแล้วเราเฮ็ดได้อยู่นี่เห็นบ่ตึงอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวให้หลานพันอันนี้ให้เด้อ เจ้าก็ไปย้ายเพิงอย่างเดียวเด้อ
เออ อ่ะ
ขับรถมาคนเดียวได้นี่เก่งแท้
สุดยอดกันยังวะ
สุดยอดถ้าบ่มีบ่อนนอนไปนอนเฮือนข่อยก็ได้เด้อ
ขอบคุณหลายๆบ่
เดี๋ยวจะพึ่งเมื่อก็ได้
แล้วยามมื้อเช้าจั่งขับไปก็ได้
บ่ได้บ่ได้เพราะว่าเพราะว่าไอ้
บ่
ไอ้
ต้องกลับบ้านบ่
เอางัวไว้ไอ้
อ๋อโอเคโอเค
งัวไปล่ามไว้
โอ้
ลองถามอาจารย์เบิ่งว่ามันตึงพอบ่
โอเคโอเค บ่ตึงปานใดแต่ก็
นี่
ถามอาจารย์โลดเด้อซั่นไป สิถามอาจารย์ก่อน
อาจารย์ครับขนาดนี้ได้ไหม
อ่าผ่านจะได้จะได้จะได้จะเดี๋ยวเก็บเอาไว้ไปใช้ของตัวเองเลยแล้วรีบรัง
<laughs> เอาไปใส่ เอาไปใส่เองเลย
ตัดตัดตัดเสร็จเสร็จเสร็จไอ้ลวดออกกูด้วยดิ
เออมีแนวตัดแต่ มีแนวตัดลวดบ่ให้เราทริมทริมแนวของเราอะ
ตัวมาตัวตัวมานี่บอกว่าต้องกินนี่บอก